เล่นพี่เท่งไงอ่ะ
พี่เท่งพี่เท่ง
หมูอ่ะหมู
หมูหูเจ๊ทีมนู้นเขาโหดปะ
โอ
อืมเรียบร้อยโดนยิงเลียดไปแล้วครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
้ มึงยิงมึงไม่เกรงใจคนเท่งกูเลยเหรอวะเนี่ย
ไม่ไหว
เป็นเรื่องนะเจ๊
สวัสดีคร
สวัสั
สวัสดี
บ
ดีจ้าตอนเราก็สู่แก่เกินเกม
ครับ
อ่ะเจอกันอีกแล้วโอ้นี่วันนี้เดี๋ยวต้องมาเล่นในนี่หน่อยนะโค้ชเท่งนะ
เย้
หัวเท่งครับ
ได้
เออล่าสุดนี่เปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่นะ
ครับ
และ
อืม
ผม
แกก็คุยเลยแกบอกว่าแกเหนือกว่าไอ้ป๋องกระพลนี่แกเรียกอย่างนี้นะ
ไอ้ป๋องน่ะเหรอ
โอ้โหไอ้ป๋องเลยเหรอ
ไอ้ป๋องนะไอ้ป๋องนี่นักบอลสกปรกอะไรที่แกบอกอะใช่ป่ะ
อ๋อใช่ใช่สกปรก
ไอ้โอ๊ต
ไม่มีใครอยากเล่นด้วยอ่ะ
ไอ้โอ๊ตนักบอลสเปซสปะ
ไอโอ๊ต
อ่า
โอ้
ส่วนไอ้เท่งฮะ
แม่แกเองตัวแกเอง
ส่วนพี่เท่ง แกนี่ก็บอกว่าดีที่สุดแล้วตั้งแต่มีซูเปอร์สตาร์เข้าสู่เกมของ
อ่า
อื
เราเออวันนั้นเข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์ติดตามให้เจ๊ดำแล้วก็ทีมงานด้วยวันนี้มาเปิดวันนี้พอดีว่าช่วงปลายปีแล้ว
ม ครับ
ครับ
เดี๋ยวเอา
ไม่ไม่เกี่ยวคนละส่วนกัน
อัดฉีดหน่อย
เฮ้ยก็โบนัสกับพวกแกคนละห้าพันมารวมแล้วก็เดี๋ยวของฉันลงไปสองหมื่นเป็นสามหมื่นวันนี้
มันคนละส่วนกันดิผมไม่
เออเอาเถอะช่วยๆกัน
อ่ะแต่ถ้าได้ดีผมขอตัว
อ้าวขอตัวก็เชิญเลยไป
เฮ้ยไม่ใช่
ขอตัวผู้เล่น
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีมีนะ
มีมีมี
มันเตรียมมาวะเนี่ย
ดูมาเยอะ
เหรอโอเคโอเคเอามาลุยเลยวันนี้กินไปไงจ่าลุยให้หน่อยดิ
ไม่ดู อ่า ยี่สิบสี่ ยู ซี แอล เจ
ใช่อันดับแรก
ยี่สิบสี่ยูซี แอล เหรอ
ใช่
ก็คือมาถึงหน้ากิจกรรมปุ๊บเหมือนเดิมวันนี้ครับแปดธันวาถึงสี่มกรารอบนี้ใช่
อ๋อ ถึงต้นปีเลย ยาวๆไปโอเค
ยาวๆให้ได้เล่นให้ได้ลุ้นกัน
โอเคโอเค
แต่ทีเนี้ยปัญหาคือเจ๊อาจจะไม่ค่อยพอใจกับตัวผู้เล่นที่เขาให้มา
เออเพราะผมไปเช็คมา
ทำไมอ่ะ อืม
แมนยูมันไม่ได้ไป <laughs> ประเด็น มันเลยจะมีน้อยหน่อย
เอาแต่ก็ต้องเอาแหละ
ต้องเอาซะหน่อย
เออเอาซะหน่อยซะหน่อยไหนๆก็มาแล้ว
อัดฉีดไปเยอะรอบนี้มาถึงก็ต้องเลือก
เออเอาเอาตัว top ๆเลย
reward สามเหมือนเดิมครับ
อ่
เออตัว
เพราะว่าเรา
า
top ๆตัวแพง
ต้องแบบสูงสุดเจ๊
ไม่คืนสู่สามัญนะ
ไม่คืน
ไม่ไม่
โอเค
สู่สามัญ
เจ๊กด
โอเคคุณ นี่นะ
เหมือนเดิมครับอันนี้คือเรารู้รู้อยู่แล้ว
ผมให้เจ๊กดใช้เลย
นี่ใช่ไหม
ใช่ยืนยัน
<laughs> ไม่ค่อยได้กดไม่
มันก็
อ่าไอ้มาแล้วมา
ค่อยได้กด
เฮ้ยอะไรหนึ่งตัว
แล้วหนึ่งอ่า
เฮ้ยหนึ่งตัว
ใช้เงินแบบประหยัดได้หรือจะแบบ
เออโอเคโอเค
เต็มระบบก็ได้
เอาตั้งแต่เจ๊เลยครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวรอกันเนี่ยใช่ป่ะรอแบบช่วงในท้ายอันนี้มาอีกตัวนึงแล้ว
เนี่ย มันครบไงการันตีอ่ะ
อ่า
กูก็นึกว่าดวงดีอ้าวนี่
อ่าอันนี้โอเคเนี่ยอันนี้โอเค
อุ้ยอุ้ย
นี่โอเคนะมาอีกตัว อีกตัวนึง
เฮ้ยอย่าง
อันนี้โอเคแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ไม่มาอะไร
เดี๋ยววัววิ่งเข้ามากัดด้วยเสียงดังอ่ะอ่าโอเค
อ่า
นี่ครบแล้วฮะ
อีกอีกอันนึงใจเย็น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 
นิดนึง ถือว่าเจ๊ตัวไม่ค่อยดีนะอ่
อุ้
เออมาแล้วเฮ้ยดวง
า
ย
ดีคุณแจ๊บ
มาแล้วหนึ่งกิจแม่นี่มันครบมันครบเนี่ย
อ่ะกดกดนี้ก่อนกดนี้ก่อน
เอาครบระยะพอดี
เอารับก่อนรับก่อน
อ่ารับไปแล้วหนึ่งชุด
โอเคเอาอีกนะ
วันวันนี้จะซักกี่ชุดสามไหม
สามชุดสามชุด
สามไหม
ผมก็ไม่รู้มีเงินพวกมึงคน
มันเหลือมันเหลือใช้เบอร์
ก็คนละใบไงคนละใบแล้วก็วัดกันไป
เออเออมันจะ
อ่า
เลย
ได้คนละชุดไปเลย
เออ
มีเงินพวกมึงคนละคนละห้าพันอ่ะรู้
เออ
ใช่
แค่เนี้ย
เราค่อยต่อคืนสิ้นปี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ไม่เป็นไร
เออ อ่า
อ่า
อันนี้สองแล้ว
โอเค
รับรับรับมาอีกรอบหนึ่ง
อ่าเงินก็โอเคอยู่
โอเค
เงินโอเคอยู่โอเคอยู่
อันอีกทีนะ
อีกทีไป
โอเคครับ
อีกรอบนะ
ยังเหลือยังเหลืออัดอัดอัดเข้าไปหน่อย
โอเคโอเค
อืม
อ๋อถ้าว่ากดสองทียังไงตั๋วมันมาอยู่แล้วถูกไหม
เอ้ยอุ้ย
โอ้ยโอเคอันนี้โอเคมาสอง
ตั๋วสองใบอ่ะใครบอกตัวไม่ดีไอ้แจ๊บมึงนี่
อ้าว
แล้วก็นี่กว่าจะมาเนี่ย
เออเฮ้ย
โอ้นี่จริงป่ะเนี่ย ครบแล้วครบแล้ว
โอเค
รับรับ
ปึ๊บเท่ากับตอนนี้เรามีสามสาม้ใบใช่ไหม
โอ สามชุด
สามชุด
แต่มีประมาณไม่รู้กี่ใบไม่แน่ใจก็เยอะ
โอเค เฮ้ยเท่ากับว่าเราก็ใช้เงินไปแค่ประมาณสองหมื่นเองวะ
สองหมื่นทั้งหมื่นนี่ได้กี่ดื่มปกติแล้วอ่ะ
สองหมื่นก็ได้เหล้าสิบขวดแล้วก็แมวดื่มแล้วดื่มใครดื่มมันก็อย่างคุณเรียกเด็กมานั่งให้คุณก็จ่ายเองคุณเรียกเด็กมานั่งมันก่อนเนี้ยเจ๊ก็จ่ายให้ใช่ไหมอ่ะอุดหูแล้วแล้วเรื่องจริงด้วย
อ่า <laughs> นี่มีอาการเลย
อ่ารับทั้งหมดก่อนปึ๊บ
อ่า มีเงินอยู่ยี่สิบ
โอ้โห
ยี่สิบเอ็ดล้านล้านแสนหมื่น
อืม
อืมหนักละ
ไปเอามาจากใครวะเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าจะเรียกหน่วยว่าอะไรดีอะ
เออ
ยี่สิบ
เอางี้ไอ้สามตัวหลังไม่ต้องนับแล้วกันสองตอนนี้เรามีสองหมื่นหนึ่ง
มันต้องสองหมื่นป่ะอ่า สองหมื่นหนึ่งอ่า
ไอ้สามตัวหลังเราไม่นับเดี๋ยวมันงง
อ่าสองหมื่นหนึ่งล้านล้าน
ก็เดี๋ยว
โหแต่เยอะมากเลยนะตอนเนี้ย
อันนี้ก็คือเปิดเปิดทิ้งไป
ไปทิ้งเหรอ
เปิดไปเรื่อยๆเพราะว่าทีเด็ดมันอยู่ไอ้ตัวนี้ไงที่เราคุย
ใช
อ๋อไอตัว่ซุ่ม
คนอะ ตัว T ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
T ตัว B คืออะไรเจ๊
B คือ billion
อ่าหมายความว่าร้อยล้าน
อืม พันล้าน
อย่างที่ทิลเลอร์เบิร์ด
พันล้าน
ไม่ใช่ เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนอะไรอันนี้ trillion
อ่าที
trillion ก็คือหมื่นล้าน
อ่า
อ่าเราก็เปิด
แล้วแสนล้านอ่ะ
หรือว่าแสนล้านวะเออไม่ชัวร์ป่ะนี่
หมื่นไงทีไง
อ๋อ ใช่เปล่าวะเนี่ย
ten thousand หมื่น
ใช่ไง
อ่าโอเคโอเค
หมื่นไง
แล้ว ten thousand มาไงวะ
เออเราสามคนก็ไม่น่าเก่งนะเรื่องหลักเงินเรื่องอะไรเนี่ย
เก่งพวกเราอะ
เนี่ย
ทุกวันนี้กูคำนวณเลขกูยังมั่วเลยเนี่ย
เป็นไง
จากสองหมื่นหนึ่งกลายเป็นสองแสนสี่
สองร้อย สองร้อยยี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเก้าสามสิบ
ไม่น่านะ
อะไรของมันวะ
แต่สองร้อยสองร้อยสามสิบต้องมี
เปิดต่อ
โอเคอันนี้ก็มาถึงการ์ดและเจ๊
อ่า
เออ
เกี่ยวการ์ดที่เรา
มันจะเปิดห้าถึงแปดก่อน
การ์ด ยู ซี แอล นี่ไม่น่าเลย
ใช่
ไม่ได้ไปไงตอนนี้มันไม่มีอะไรหรอกเจ๊
อ๋อโอเคใช่เพราะมัน
ลุ้นอะไรก็ได้
มันยาก
ลุ้นไง
ขอให้มันได้แปดก็ถือว่าคุ้ม
เออ
ใช่
แล้ว
มัน
มันห้าถึงแปดนะห้า
อ่าดีโบฟูโบฟูก็โอเค
เฮ้ยเนี่ยยู ซี แอล
เซแลนด์
เฮ้ย
ซี ดี เอ็ม
ใคร
เอส วี ใครติ๊กตอกติ๊ก
เจ๊
ใครวะ
ตอกให้ทันให้ทัน
เฟมันเหรออ๋อ
สโคเชน
ชูชูเทน
อืมจารอดชูเทน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้พอๆกัน
อันนี้ก่อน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 
อืม
สามใบคนละใบไป
อ่ะคนละใบใครน้อยสุดโดนดีดหูไปทิ้ง
บิ๊กบิ๊กขอไว้ก่อน
อ่าโอเค
นอนหนูเหมือนเดิม
น้อยน้อยอ่ะ
บึ้ม
เจ๊น้อยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยู ซี แอล ว่ะกาหน้าหูใครอะ
ดันไป
ปีกใช่ป่ะ
ลองเหรอ
ใช้ได้แล้วซีหมา
ซิมา
ซิมาโลชั่น
ไม่ใช่
ใช่
เอออ๋อเหรอ
เป็นสังคังไง
มันแก้คันนะเนี่ยเปิดออกมาไม่ทันตั้งตัว
เฮ้ยแล้วกดไปสองใบเลยเมื่อกี้
เอ้ย เออใช่เหรอ
กูไม่ได้เปิดแล้วทีนี้
ก็สองใบนะคุณแจ๊
โอ้
เฮ้ยบอล
บเฮ้ยบอลลงด
บอลลอบอลลอ
ลงดอ
อสเปน
สเปน
โกคาซิยาสเหรอ
คาซิยาสหัวแปดไหม
ก็แปดดิมันโอเวอร์ออลแปด
เอ้ยเก้าพันก็ไม่เท่าไหร่ตะกี้คุณเท่าไหร่
โอ้ยไม่แย่ สองพันสองพัน
ยูพันสองพันหนึ่งสองพันอ๋อโอเคโอเคปุ๊บไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันตรงนี้
น้อยแล้วคุณโดนละ ใช่
อืมและ
ดีเลยพี่กันเลยอะเฮ้ย
นี่ไงโดน
เอ้ยแล้ว
ฟูฟูเฮ้ยโคลอมเบีย
โอ้จบแล้ว
วิงวิง
มุนยอสไม่ใช่โอ้โหปีซ่าใครวะเนี่ย
จบแล้ว จบแล้วปะโดนเลย
คอดาโด
เออเออ
ไม่กันนี่
เอ้ยบิ๊กน้อย
เออเออ
ไม่กันนี่
สุด
ฮวนกวาดาโดมาเลยนี่ นี่
อุ้ย
โอ้แต่ตัวไม่ค่อยดีเลยนะ
เออ ไม่ค่อยดียังยังยัง
ไม่มีตัวยูไนเต็ด
คือมันยังไม่นี่มันยัง
ยัง
อ๋อ
ไม่สุดไง
อ่ะอันนี้เปิดไปนี่ก่อนเปิดเปิดทิ้งไว้ก่อน
ไม่สุด ไอ้เขาเปิดทิ้งเปิดทิ้ง
เปิดแม่งสองใบเลย
อืมถ้าได้ดีก็ไม่เป็นไร
ถ้าบวกแปดก็โอเค
ก็อะไรก็ได้ขอบวกแปด
อ่า
อ่าโอเคโอเคโอเค
ไปนะมันจะได้เยอะ
เลื่อนนะ
เฮ้ย
คอมดีคอมแรง
นะโอ้โห
ต้องขอบคุณใครครับ
ขอบคุณพี่นัทดิฟคูด้วย
อ่
อ่าขอบคุณครับพี่นั
แล้วก็
า
ท
แอดพิกด้วย ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ สำหรับคอมแรงๆ
สุดยอด สุดยอด
ใช่
แล้วก็ลื่นจริงเอาอันนี้ไปก่อนอ
อันนี้นะ
ครับ
อ่ะคนละใบมากูก่อนเลย
คนละใบ
อาจจะยังนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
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 อังกฤษ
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 ด้วยโอ้ได้รู้นะ
เฮลิเค
เฮ้ยเฮ้ย
ใครวะ
ใครอ่ะอังกฤษกินวูดเหรอ
กินวูดเหรอ
ไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่
อังเคลโกเม
ไม่ใช่
โกเมสโอ้น้อยมากเจ๊
ส หลานนานี่ไง เด็กปั้นยูไนเต็ดไง
อ๋อเหรอนี่คือหลานนั้นนี่เลยเหรอ
เจ๊ได้น้อยมาก
เออหลานนานี่ หลานบุญธรรม
หมุนสุดหมุนจอย
อ๋อ หมุนหมุนเมาส์
สปินเมาส์บราซิล
เฮ้ยบราซิล
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเคบราซิลน่าจะดี
กองหน้าใครวะ
กองหน้า
โอ้
มาดริด
เฮ้ย
วินนี่เหรอ
เฮ้ยวินนี่เหรอ
วินนี่เหรอ
โอเอ็น
เ
เอ็น
ริก
ล็กโอ
ดิกโอ้โหไอติ๋มเอ็นดิก
้ย
โอ้
ไม่ได้ลงเลยเนี่ย
บ๊อบบี้ชาวตันแห่งแห่งแห่งบราซิล
เกิดไม่ทันด้วย
เออเสือกไปชอบเขาตอนไหนวะ
ตอนนี้ใครโดนเจ๊โดนเฮ้ย
ฉัน เอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ชคิเนียเหรอโอ้ยมันแอตมาดริด
เฮ้ยกองหลังไอ้นี่ไอ้ตัวโหดๆอ่ะ
กิมิเนสเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮันโคดาวิดฮันโคโอ้ยนี่น้อยกว่าอีกนะ
อ๋อ น้อยกว่าก็โดนแล้วนี่ อันนี้อันนี้มาแล้วอันนี้มาอันต้องเมมแล้ว
อันนี้
อันนี้เมมหน่อย
อันนี้ตั้งใจหน่อยเจ๊ไป ขอแบบแพงๆอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยวันเดอร์บอยวะบราซิล
บราซิล
เฮ้ย วินนี่
ปีก
อ๋อไม่ใช่อาร์เซนอล
อาร์เซนอลกาเบรียล
มาตินมาติน
กาบี้มาเตเนเลียว
เออ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยกา
ยสามหมื่นหก
ไม่น้อยน้อย
เบรียลมันเตนเนอ
มันมัน
น้อย
รี่
ไม่เกินห้าหมื่นอ่ะจ่า
เออว่ะก็น้อย
ถูกแล้ว
ผมเห็นโตโน่ได้เป็นแสนเลยนะเจ๊
อ่ะ
จริงเหรอ
จริงได้เอ็มบัปเป้อ่ะ
อืม
เหรอ
ใช่เนี่ย
ไอตัวนั้นโหด
เอาของออกก่อนขอเถอะนะขอเถอะนะขอเถอะนะนะนะ
เฮ้ยคำนี้เคยได้ยินที่ไหนนะ ขอเถอะนะ
นะนะ
ขอเถอะ
ขอขอเอาหน่อยอ่ะ
นะนะ
นะขอขอพี่เถอะนะอะไรเงี้ยนะ
ผมจำได้
ขอเถอะนะขอเถอะนะ
ขอบัมเข้าไปทีหนึ่งอ่ะ
โอเค
ยู ซี แอล เฮ้ย
อังกฤษ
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 ซีดีเอ็มใครวะเฮ้ย
ซีดีดีแค่ไร
เฮ้ย
ดิแคนไลท์
เหมือนจะแพงนะ
เฮ้ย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 
แพงปะ
แสนเปล่าโอ้โ
โอ้โหเจ็ด
โอ้เจ็ดหมื่นนั่นก็ไม่
ห
หมื่น
แย่เจ็ดหมื่นก็โอเคถือว่าใช้ได้ใช้ได้
ผมว่ายังว่ะ
เอ้ยหรือว่ามันอาจจะราคาขึ้นหรือเปล่าอนาคต
มา
ถ้าแพ้เจ๊โดน
เฮ้ยไม่มีแพ้หรอก
ขอได้เถอะ
ไม่เอาขอดีๆ
เติมไปตั้งสามหมื่น
อ๋อโอเค
มามาเ
บราซิล
บราซิล
ฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
วินิสวินิ
ปีก
วินี่
ส
เฮ้ยเฮ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่
วินี่
โอ้
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงของแท้ของแท้
เออ เออมาว่ะ
เอาว่ะ
ลูกรัก จี เอ็ม ว่ะ
เออเอ้ยโอเค
โหดโหด
เออวินนี่ว่ะแสนแปดว่ะ
เฮ้ยวีดีอุดว่ะ
ดีเลยเออ
นี่วินนี่
เราสองคนรวมกันยังไม่เท่าเจเลย
ถูกใช่ความยาวความใหญ่เจ๊ดีกว่าเยอะอยู่แล้ว
ใช่ เจ๊ตัวใหญ่ไง
เออใช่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 
อืม
คองโก้
ไม่ต้องพูด
คองโก
เฮ้ยโอเค
โอเคโอเคโอเค
โคตรเยอะอะ
เล่นพี่เท่งไงอ่ะ
พี่เท่งพี่เท่ง
เท่งเถิดทัวร์ก็คือกดเข้ามาที่กิจกรรมตรงเมื่อกี้
อืม
วันที่สองถึงสามสิบเอ็ดธันวานะครับทุกคน
ก็ถึงสิ้นปีนี้ยังได้ยาวเลย
ก็คือรับรับภารกิจนะก็คือต้อง
ได้
อ่า
ให้พี่เท่งอ่ะขับรถสามล้อ
ทำล้อโอเค
ทำภารกิจไปเรื่อยๆในแผนที่รอบโลกเนี่ยขับไป
อ่า โอ้โห แล้วสุดท้ายมารับพี่เท่งตรงนี้เหรอ
ใช่รับแบบไอ้นี่เก็บไว้แต่ทีนี้มันจะมีเนี่ยอย่างอย่างผมมารับให้เจ๊ไปแล้วคือเขาเรียกนะ
โอเค อืม
รับเอาไปเล่นก่อนตัว
ตัวยืมก่อน
อ๋อตัวยืม
ตัวแบบทดสอบตัวเช่า
ตัวเช่าตัวเช่า
อ่าโอเค
เดี๋ยวนะเปิดการ์ด
แล้วพี่เท่งเขาใช้นี่ด้วยนะโมเดลเป็นที่เรื่องลีนะ
รอ
เออโมเดลเป็นที่เรื่องลีนะอ่ะ
ก็วิธี
เอาไปเท่งลงแรงหน่อยดิ
อยากจะใช้โค้ชเท่งของเรานะครับ
ทำยังไงทำยังไง
มาถึงปุ๊บ
ไหนทำยังไงไหนบอกดิ
ก็เนี่ยครับ
ไวๆเข้ารีบๆกด
แอด
ทำยังไง
โอเค ไม่ใช่
อ๋อ
ก็มาถึงกดที่ ranking match อ่า
ranking match ปึ๊บเข้าไป
เสร็จปุ๊บทีนี้เราก็มา
ranking game
ใช่ลงเลยเพราะเราแบบพร้อมปะทะ
โอเค
อืมแล้วกดอันนี้
quick squad
Quick Squad
อ่า
อ่ามันจะมีกดเลือกพี่เท่ง
เท่งเถิดเทิง
ใช่
อ่า
นี่ อ่า
อ๋อแล้วมันจะขึ้นเป็นตัวอย่างนี้มาเลยเหรอ
คือจะเป็นตัวพวก
เฮ้ย
เอ้ย พี่เท่งเล่นกับแบบ
กาเดลาสลูดิเกอร์โทโมรี่ดุมฟรีประตูเป็นเอมี่แล้วก็กลางเป็นคิมิชกับไกเซโดตัวรุก
อ๋อ
ไอ้หนุ่มแข้งทอง
มีพาวเมอร์จูด วินนี่แล้วก็พี่เท่งเป็นหน้าเป้า
ก็คือกดเลือกโป๊ะเข้าไปอ่าอ๋อ
อ่าแล้วก็
มันก็จะเป็นนักเตะแบบ บวกมาให้พร้อมแบบคือ
อ่าพร้อมเล่นเลย
ใช่ หูเจ๊ทีมนู้นเขาโหดปะ
แอดไว้ป่ะเจ๊
แอดไว้เลยวะ
ต้องให้กำลังใจเจ้าตอนนี้
เออ
เอ้ย
ช่วงซีเกมพอดีใช่
ซีเกมด้วย
เกม
ใช่
ใช่
เสาร์อาทิตย์นี้
ครับ
ครับ
เสาร์อาทิตย์จะมีการแข่งกันเกิดขึ้นนะกับ e-sport ของเราก็จะเป็น เอฟ ซี Online ก็รอลุ้น tdkeane Michael ศูนย์สี่ จี ฟี เจ แล้วก็จุ๊บจุ๊บ
อื
สี่คนลุ้นป้องกันแชมป์
ม
ครับ
ครับ
เหรียญทองซีเกม
คุณเคยพากย์ด้วยปะ
ก็แชมป์คราวที่แล้วเจเป็นคนพากลูกที่
อ่า
ที ดีคีนใช้เบคแฮมยิงนะยิงไกลอ่ะ
อ๋อแล้ว
ไม้ห้านะเราเสมอเขาสองสองไม้สุดท้ายคีนยิงเอาให้ใช่
อ๋อตัดไม้ตัดสินเลยดิ
คอแตกไปเลยหลังจากนั้นพักไปอาทิตย์หนึ่ง
จานคีนเอาให้
นี่ก็โดนไม้เสียบชิ้นใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้พี่เท่ง
เออ
อ๋อมา
เอาแล้วเจ๊
เออมา
มาครับ เกมเริ่ม โค้ชเท่งเจ๊เอ้ย โอ้โห
อุ้ยโห
โค้ชเท่งติดเจ๊
โหเท่งติดอะไรอ่ะ
ติด <laughs> เจ๊ไหวปะเนี่ยเฮ้ยเขา
เฮ้ย
โอ
อืม เรียบร้อยโดนยิงเลียดไปแล้วครับ
้ ไหวไหมเนี่ยไหวไหม
เขาเหรอ
ไม่ ผมว่าเขียนผิดนะ ต้องหาไม้ไหว ไม่ไหว ไม่ใช่ไหวไหม
ไหวไหม
ไม่ไหวแล้วครับ
เออเฮ้ยโลอิสโอเปนด้า
งานทำงานเยอะ
ไม่ไหว ไม่ไหว
เป็นเรื่องนะเจ๊
เฮ้ยมึงยิงมึงไม่เกรงใจโค้ชเท่งกูเลยวะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ มาแล้วโดนสวนแล้วเจ๊ มาแล้วยังไง
เจ๊หน่อยเจ๊โอ้โห
โอ้ย ดังฟาบ
สร้างชื่อที่เมืองนอกตลอดเหลือสิบคนตลอดกูเนี่ย
โอ้เขาดึงเขาดึงโอ้ย
โอ้ย
ลื่นลื่นลื่นสนามมันลื่น
เอาเหรอ มึงอยากหักใช่ไหม
สนามลื่นล็อก
เอาละนะ
เอาจริงแล้วนะ
มันน่าจะพิมพ์บอกเราเอาแล้วนะ คือประเด็นอะอยากจะเล่นพี่เท่งโชว์มึงไม่เปิดโอกาสให้พี่เท่งกูได้บอลเลยดีกว่าเนี่ย
บุ้ม อืม เออ พี่เท่งกูยังไม่ได้กดงะ
อีบ้า
เอ้ย ปั่นไปทีนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนักเหรอ
มึงเก่งจังวะ
เดี๋ยวผมชักปลั๊กให้เด็ดหลุด
ใช้คำว่าอะไร
ชักปลั๊ก
ชักปลั๊กโอ้โหบันนอกบันนอก
โอ้ยนี่เอาดี
เจออองลีของจริง
บึ๊บ
โหเท่งไปแล้ว ไปแล้วเจ๊
ไม่เข้าให้ตบเลยลูกนี้ไม่เข้าให้ตบเลย
เขาเจ๊ เจ๊
นี่ ทีมนี้ทีมนี้ไหวเปล่าน้องไหว
ทีนี้หมูอ่ะ
หมู
หมู
ไม่ได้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 
เฮ้ยเดี๋ยวพอแล้วแค่หมูนี่มันก็ด่าเราแล้ว
ชอบ ชอบว่ะเออ
รู้มือไอ้นี่มันรู้งานนะคนเนี้ย
เออทำ
เฮ้ย พี่เขาพี่เขาเจ๋ง
ทำทำดีทำดี
ขออีกได้ไหม
เฮ้ยเขาสะกดโคตรคมผิดนะ
โครส
โอ
โอ้
อ่ะอย่างโคตร
้
ตายแล้ว
ง่ายคือสระโอคอควายเต่าคือโคตรแล้ว
นี่โคตรต้องอย่างนี้นี่
ใช่ใช่ เออ
ขอเสื้อหนึ่งตัวนะเจ๊เขาบอก
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะไร
เฮ้
อะไร
ยโค้ชเท่งโค้ชเท่งเล่นเกมรับ
โอ้โหเล่นเกมรับอ่ะสุดยอด
โค้ชเท่งเล่นเกมรับเอ้ยไปแล้วโค้ชเท่งไปไป
กูเองคนเดียว
คนเดียวเจ๊ยิงไกลดิ
คนเดียว
เอาช็อตเอาช็อต
โอ้
เอาไว้ช็อต
คนผิด
นี่คู่สาย
กูไหนเนี่ย
เออคู่นี้เนี่ย
อ๋อโอเค
เอาบอลให้โค้ชเท่งหน่อยเจ๊ มาแล้วครับจูดเบลลิงแฮมเป็นสั้นโค้ชเท่งรับบอลโค้ชเท่ง
นี่มาแล้วมาแล้ว
power shot
โอ้โห
มันอยู่ที่โค้ดหรือมันอยู่ที่คนวะเนี่ยอันเนี้ย
อยู่ที่คนแล้วล่ะ
ขอโค้ชเท่งเขาหลบให้แล้วโอ้ยโอ้โหโล่งๆเจ๊ power shot เน่
เราดีใจ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไร
โอ้อกตัญญูที่สุด นี่นะเท่งพี่เท่งใส่เบอร์สามนะแก๊งสามชา
เออ
อ่
อ่า
อ
า
ดูดิ
่า
นี่ยิงแรงจัดจนเขาสไลด์ไม่ทันอ่ะ
อ่าใช่
นี่ยอมไหมเนี่ย
ยอมยอมยอม
ใช่ใช่ เออยอมก็ดีละ
อย่างโค้ชเท่งนี่เจ๊ติดตามเขาตั้งแต่ตอนแบบยุค
ดีละดีละ
โหชอบมากชอบตั้งแต่ยุคเล่นคาเฟ่แล้ว
ไหนครับเจ๊
เฮ้ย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 
แกแกอยู่กับอ่าพี่หม่ำ
อ๋อ
เฮ้ยเขายิงคืน
เอาเหรอ
เออแกทีแรกแกอยู่กับคณะอ่าเพื่อนอิสระมีพวกพี่หน่อยปฏิเถอะ
อ๋อ ปฏิเทเทนะ
เออนั่นน่ะเขาแก๊งเดียวกันแล้วเขา
อ่า
อ๋อ
ก็ขึ้นคณะกับพี่หม่ำ
ครับ
พี่หม่ำตอนนั้นก็มีพี่หม่ำพี่เท่งอาแปะ
อืม อ่าแปะ
แล้วก็พี่โย่งไม่ใช่โย่งเชิญยิ้มนะพี่โย่งที่ตัวสูงๆที่
ระเบิดเถิดเทิง ถึง
อ่าแต่งตัวเหมือนเอ็นวิทอ่ะ
อ๋ออ่าอ่า
<coughs> เออ นั่นน่ะ
เอาเอาเอาสาระดีกว่าสาระดีกว่า
ปุ่มปุ่ม
ไอ้แป้งโทรมามีอะไรวะโอ้ยคนกำลังตัดคลิปอยู่ฮัลโหล
ดูเวลา
จ้า
ว่าไง
ว่าไงอะไรล่ะคุณส่งอะไรมา
ส่งอะไรวะโอ้ยคนกำลังอัดคลิปแก่เกินเกมอยู่นี่ออกอากาศอยู่เนี่ย
เอองานที่ ฮะ
เนี่ยออกอากาศอยู่เนี่ยรู้ตัวปะเนี่ย
ถ่ายงานอยู่เนี่ยพี่
โค้ชเท่ง
อ่ะจริงเหรอ
เออ
อ่ะโอเคงั้นส่งอะไรมาคราวหลังก็อธิบายนิดนึงนะคะจะได้ไม่ต้องโทรถามแล้วคือสแบบว่าโทรกลับในสามสิบวิเลยคือส่งมาแล้วโยนโทรศัพท์ทิ้งเลยเหรอหรือยังไง
ซีเกมเปล่า
ไปบอกมันทำไมว่าเราอัดคลิปอยู่ว่ามันเนี่ยมันได้ทีเลย มันได้ทีแบบว่าข่มเราใส่เลยเนี่ย
โอ้โห
ข่มโชว์เลยเนี่ย
อ่ะเสร็จแล้วโทรกลับได้นะจ๊ะขอบคุณค่ะ
เออโอเคโอเคโอเค
เคฮาฟ
เนี่ยทุกคนภาพที่แบบผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักใส่แว่นน่าหวานๆเนี่ย
อืม อืมจริงๆแล้วอะดุดัน
มันเป็นอย่างนี้แหละนิสัยมันเป็นอย่างนี้แหละ
พวกเราโดนกด
ใช่โดนกดขี่
ใช่
ใช่
คมเหง
แล้วเราสามคนอะโดนผู้หญิงคนเดียว
ใช่กดขี่คิดดูเลยทุกคน
แล้วดูเขาจะยิงอีกแล้วอือหือ
แล้วกูเป็นหัวหน้ามันแท้
แล้วสรุปโค้ชเท่งนี่เขาต้องส่งงานยังไงครับ
ๆนะ
โค้ชเท่งเนี่ยเขาแบบมาระเบิดเถิดเทิงได้ยังไง
อ๋อเขาก็มากับพี่หม่ำไงตอนนั้นเล่นกับพี่หม่ำ
อ่าพี่มัม
ใช่ใช่
จีจีครับโอเค
เล่นกับพี่หม่ำแล้วพี่หม่ำก็ดึงมาเข้าแล้วเปิดเทอมาเข้าชิงร้อยชิงล้าน
อ่า
แล้วก็เป็นนักเลงเท่งในซอยตอนนั้นอ่าลูกพี่เขาจะเป็นพี่ไทยเอกพันธ์
อ่า
ไทย
แล้วก็เปลี่ยนเป็นซูโม่กิ๊กปากกิ๊ก
อ่า
อ๋อ
แล้วพอพี่เท่งเริ่มเก่าก็มีพี่โหน่งเข้ามาเป็นลูกน้องพี่เท่งอีกทีหนึ่งอ่าก็
อ่า เขาเคยไปเป็นพระด้วยนี่
คิ้วพี่เท่งไง
เดี๋ยวพี่เท่งได้ไปดูมา
หลวงพี่เท่งหลวงพี่เท่ง คือถ้าถ้าให้เลือกตลกในดวงใจเจ๊ดำหนึ่งคนพี่เจ๊ดำเลือกพี่เท่ง
เหรอ
อืม
เพราะจังหวะการเล่นมุกต่างๆนานาจำมาจากเขาเยอะมาก
หน้าตา
มาตอนนั้นเจอพี่ตั๊กก็บอกว่าพี่ตั๊กเจอพี่
อ๋อเป็นต้นแบบเลยดิ
เออ
บอลกับพี่บอล
เออว่ะ เริ่มแปลกๆแล้ว
ก็ต้องให้เกียรติเขา
แต่พี่นุ้ยบอกพี่นุ้ยตอนนั้นอ่ะ
เออเออใช่เออบอกว่าเป็นตัวปูแบบพี่นุ้ยเลย
ใช่บอกพี่นุ้ยเนี่ยคือที่หนึ่ง เออ
ก็ชอบทุกคนแหละชอบชอบทุกคนตอนนี้ไม่ชอบอยู่สองคน
อ๋อก็เลยพี่เท่งกับพี่นงแหละ
มึงสองคนนี่แหละ
เอาเหรอ
เอ
แต่ว่าถ้าเกิดทางเล่นอ่ะจะเราจะชอบจังหวะพี่เท่ง
อ อ่า
อ่าแต่ว่าคือชอบหมดแหละตลกคาเฟ่ทุกคนเนี่ยเป็นอาจารย์เราหมดเลยเรามาเขาเลยเอาวิชาของเขาเนี่ยมาทำมาหากินเออ
รวมมาเป็นเจ๊ อืม
อืม
แต่ว่าถ้าทางที่เราเล่นแล้วเราชอบที่สุดคือพี่เท่ง
ใช่
เขาทุกคนจะรู้ใครที่ดูเจ๊ดำมาตลอดจะรู้ว่าหลายๆบุคลิกหลายๆมุกหลายๆจังหวะเนี่ยจะเอามาจากพี่เท่ง
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยพี่เท่งเดี๋ยวมาออกเจ๊ดำทองด้วยนะ
ใช่ฝากพี่โงเฮงด้วย
เอาเลยครับ
เออฝากพี่โอเฮงด้วยฝากดูแลหน่อย
ครับ
ถ้าเดี๋ยวก็โอ้ยอันนี้พูดไม่ได้
ใช่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะ
โอเคโอเค
ถ้าพูดไปกูโดนไอ้นี่บานเลย
เออ
<laughs> โดนปรับโดนปรับไม่ได้พูดไม่
อ๋อ
ปรับโดน
ได้เ
อ๋อ
ปรับ
อาไว้รอรอติดตามปีหน้า
ครับ
เอออ่ะวันนี้ก็สนุกสนานประมาณนี้แล้วกันนะใครอยากลองเล่นดูกับโค้ชเท่งก็ทำตามที่จ่าบิ๊กก็ทำ
ดูดิ
ใช่
ใช่สแตน
นะ quick quick squad
โหด
ครับ
เข้ามาแต่ว่าดู ranking ตัวเองนิดนึงแล้วกัน
ได้เล่นพี่เท่ง
ใช่
เข้ามาเจอตัว top top นี้ก็ถ้าไม่ขอเขาเลยก็ไม่มีปัญญาได้ยิงหรอก
ไม่ไหวไม่ไหว ต้องขอบคุณพี่เขา
พี่เก่งด้วย
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณ
ด้วย
พี่มาเม้นด้วยเม้นด้วยเดี๋ยวเจให้
มากนะ เออ เดี๋ยวจะให้ <laughs> ให้ของสวยๆ
<laughs> เอาสวยๆไป
อ่ารวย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 ปังปังปีนี้
เอออ่ะ ตามนี้ฝากด้วยนะกับ เอฟ ซี Online ของเรานะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมเสาร์อาทิตย์นี้นะติดตามด้วยนะกับทีมชาติไทยของเราที่มีนักแข่ง
ครับ ครับผม
tdkeane ไมเคิลศูนย์สี่จีพีเจแล้วก็ไอ้จุ๊บไอ้เด็กเวน
จุ๊บ
ไอ้จุ๊บที่ทำทีมเจ๊พังเนี่ย
เออเนี่ยแหละไอ้ไอ้ชั่วเดี๋ยวจบซีเกมเจอกูแน่เดี๋ยวก่อนนะเอออ่ะตามนี้กดไลค์กดแชร์ติดตามพี่ดำทุกแพลตฟอร์มด้วยกับแก่เกินเกมนะจ๊ะส่วนของจ่าบิ๊กก็
เออ เจอแน่
จะมีรักเดียว
จ่าบิ๊กเราเดียว search ได้ใน TikTok ครับนะส่วนของคุณแจ๊บ
ใช่ครับ
เจฟสปอร์ต เอช ดี หกเก้าครับผม
แล้วก็ทีมพ่อวันลบ
เออตามนี้ เออ
ใช่นี่คือทีมพ่อวันโล
แล้วก็ เออ แล้วก็เอ้ยผมผมอยากจะฝากอีกงานผมเดี๋ยวสิ้นปีนี้จะมีไปเล่น
เออเออ
อ่าใช่ใช่อันนี้จะมา
คอนเสิร์ต ใช่
อ่ะเจ๊รู้เป็นคนแรกๆเลย
เออใช่
แล้วจริงเหรอจริงเหรอเออ
ใช่ครับ
มีงานเล่นดนตรีสด
เป็นปีใหม่
เหรอ
ปีใหม่
ใจกลางเมืองริม
เหรอ
เป็นห้างที่ติดแม่น้ำอ่ะใหญ่ๆ
แม่น้ำฝั่งธน
เหรอ
ที่มีเรือเขารับ
ใช่ครับ
ไอคอนสยามเหรอ
ไม่เจ๊อย่าพูดด
โอ้ยอย่าอย่าพูดดิ
ี
เฮ้ย
ฝากด้วยติดตามด้วย
เหรอ
ผมจะไปร้องเพลงกัน
จริง
มึงสองคนนะนะ
ใช่
ครับอันนี้คือกำลังติดต่อเขาอยู่
เขาดาว คือไองาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีแต่เขาติดต่อเรามาอันนี้เราติดต่อเขาอยู่
ใช่ติดต่อเขาอยู่ใช่ครับแต่ผมไม่ได้ไม่ได้เอ่ยชื่อนี้แต่ผมบอกว่าเป็นฝั่งโทนห้างใหญ่ริมแม่น้ำ
ใช่ เออ
ภาพตัดบางทีไปนั่งเล่นอยู่ตั้งหัวเสียงเนี่ย
ฝากติดตามด้วย
จริงๆแล้วก็งานงานงานเพลงเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวมีงานแสดงอีก
อ่าโอเคโอเคโอเค
เป็นวันเด็กวันวันที่สองเสาร์ที่สอง
อ๋อเหรอเหรอ เสาร์ที่สองปีหน้ามก
ใช่มีงาน
ใช่ครับผม
รา
แสดง
ฝากติดตามด้วย
โอเคโอเค
ฝากติดตามพวกผมด้วยครับ
สองงานนี้ครับพี่
อ๋อโอเค
ก็ไม่อยากบอกเยอะเดี๋ยวมันตื่นเต้นตื่นเต้น
เออ
ใช่ครับ
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวรอดูเลย
ครับ
ไอ้พวกนี้มันการร่อนอยู่แล้วด้วยเออตามนี้เอ้าเจอกันใหม่คราวหน้าจ้าพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะ
ครับไปเว้ย
ไปเว้ย